แน่ โอ้ใช่มันไม่รอดแน่คุณตายแน่คุณรู้ใช่มีมีเชือกไหม
มีมีมี
เฮ้ยมีเขามีชิ้นเขามีเหรอมันมีเหรอ
อะไรอ่ะ
เชือกอะ
มี
เฮ้ยมีเชือกนั่นเกือบตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมจะเอาเชือกไง
เอาดิมีตั้งสี่
มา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 เอาอะไรเยอะแยะมาน่ะ
ผมฆ่าจาก เอ บี ซี อ่ะ
เออมันก็ตายจากการฆ่าแล้วน่ะมามามาเอามา
อืม เอาเกี่ยวคนละสองนะแบ่งคนสอง
เออขอบคุณมากขอบคุณกับการ การทางการให้นะครับ ผมจะผมจะไปเอา
ผมกำลังทำบ่อเลี้ยงอ้อย
ผมโอ้อืมอืมไป
ทำบ่อเลี้ยงอ้อย
นี่ มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยคุณเอาคุณเอาเมล็ดข้าวไหม
ฮะ
เมล็ดข้าว
อะไร
เมล็ดอ่ะ
ไม่ข้าวผมมีอยู่แล้วอ่ะแต่ว่า
เอาไปงั้นผมไม่เอา ผมก็ทิ้งไว้งั้นแหละ เอาทำไรอ่ะ
ต้องไปใส่กล่องด้วย
เสือไม่มีแค่สามอัน สองเม็ดเอง สองเม็ดห้าบาทอะเอาไหมอะ ไก่น้อยมานี่
อะไร
มานี่โอ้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 ยร้อนร้อน เอาเลยนายคงจะรู้สินะฉันจะพานายไปหาเพื่อนใหม่ของฉัน มานี่ มานี่โอ้ย อ่า
จะใส่น้ำบุญนะ
ชื่อ เจ้าไก่น้อยไปไหน โอ้ทำไงดีว่า เอ้ยจะเจ็บอ่าเจ็บก็เจ็บเลยอ่าไม่เคยรู้สึกเจ็บมาก่อนทุกคนเอาเราผมขอเล่นอะไร
อะไร
แปลกๆหน่อยนะครับนะ
อะไร
แผลงๆแปลกๆนะ เอาล่ะเจ้าไก่น้อยฉัน
อะไรเนี่ย
ฉันต้องการกินยาจริงๆนายคงไม่ว่าอะไรกับฉันนะถ้าฉัน โดนแบบ มานี่
โดนตี
มานี่มานี่
หวาน
มานี่ เด็กดื้อโดนอะไรฮะ
โดนส้นเท้า
อืมอืมเอาละ เอาเป็นว่าเขาไปเกิดเกิด ไป
ที่อะไรไป
มานี่เออ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ แกไม่รอดแน่
เจ๊ตั้ง
เอ้ยใครบอกให้โดดลงเอ้ยผมทิ้งมันข้าไปด้วย
อะไร อะไร
เจ้าไก่นี่อยากเป็น เค เอฟ ซี ยากเหรอได้ผมจะส่งมันไป เค เอฟ ซี เอ้ยมานี่มานี่
คืออะไร
ไม่โดดไปล่ะนัดมันไก่เนี่ยต้องบินได้ ทำความฝันสิ เออ
ไก่นะ ไม่ใช่
มันไม่ได้
ผมรู้นะคุณทำอะไรอ่ะ
แบบร่อนนะนะ มันนี่จะไก่น้อย
อย่าบอกนะคุณจะเอาเชือกผูกไก่แล้วก็ลงมาจากที่สูงแล้วก็เจคาไก่บิน
ก็ประมาณนั้นนะคุณจะคามันขึ้นบน แต่ผมจะตายด้วยตัวเองแล้วเนี่ย แก มานี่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 
ไปโทษไก่
ไม่ได้โทษไก่ไม่ได้โทษมันเลยไม่ได้โทษมัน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 ไม่ได้โทษ
โอ้แล้วตัวเห็บหมา ที่มันบินเบื่อ
มันบินได้เชื่อผม
ถ้านกก็ว่าอย่าง
มาดิไก่น้อย แกนะแก แกนะแก มานี่ จงดู ซะ นี่แหละพระเจ้าของเจ้ามาดู อ่าเอาเร็วนะเรื่องเป้าหมายกี้ ตอนต้นผมก็คือผมจะไปหาคอลเลคชันตัวเองใช่ไหมแต่ตอนนี้ ขอทำภารกิจนี้ก่อนนะฮะภารกิจอันยิ่งใหญ่สมเกียรติผมมาก มานี่
ก็คือ
พาไก่ไปไปขังไม่ใช่พาไก่ไปหาเพื่อน
เพื่อ
เขาเหงามากเลย
อ๋อ
อืม
โอ้ยเล็ก
คุณบอกคุณมีไม่ได้ไม่ได้ข้าวอยู่ใช่ไหม
อืม
โอเค
เอาทุกอันเลยเอาทุกอย่างเลยไง
กิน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 เฮ้ยนำโชคหน่อย ไหนๆก็เป็นผีแล้วนี่บอกเลยว่าวันนี้
วันนี้ฝนตก
วันนี้ดวงร้ายนะครับ อืมจะไก่ โอ้ยวันนี้ จะไปไหนนอน
บ้านบรรยากาศดีดี
โอ้
บ้านหลังสวยอ่ะ ใช่ไหม บ้านใคร โอ้บ้านใครมันสวยสวย ดอกไม้ใครวะ เก็บไปเด้
เอ้ย นี่แล้วเรื่องเรื่องงานนี่มานี่ มันหัวจริง